ข้อสังเกตว่าพี่หลิงจะไม่ค่อยกดไลค์ไอจีรูปละครที่แบบค่อนข้างเซ็กซี่ค่ะ อย่างล่าสุด วันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้กดเป็นเพราะอะไรคะ
นะ
ไม่ผ่านพรบหรือไง
เพราะว่าเขาใส่ชุดเซ็กซี่เกิน
ไม่ผ่านสกรีนเรา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันเป็นความหวงหรือความยังไงคะอุทิศใจหรือยังไงคะ
เออ
มันกดไม่ลง ไม่รู้ทำไมแต่มันกดไม่ลงค่ะ
หรือกดเพิ่มก็
อาจจะกดสองทีแล้วก็ยกเลิกออกกดสองทีก็คือไม่มีหัวใจใช่ไหมมันกดไม่ลงอ่ะเซ็กซี่เกิน
หวงเหรอหวงเหรอหรือยังไง
ก็ไม่หรอกเขาก็สวยสวยเซ็กซี่ตามสไตล์เขาแหละ
อ่า
แต่ไม่รู้ทำไมกดไม่ลง
ต้องบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าแบบที่หลังเขาครั้งหน้าต้องบอกว่าออมต้องลดดีกรีลงหน่อยนะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เคยห้ามเลยไม่เคยห้ามเลย
แต่ไม่กดไลค์เฉยๆอย่างนี้หรอ
ใช่เราไม่ห้ามอยู่แล้วเขาแต่งสวยของเขาสวยเซ็กซี่
อ่า
ส่วนเราก็มี เขาเรียกว่าอะไรคอยชม